สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มาพบกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็นคลิปขั้นตอนเดียว คลิปเดียวการตัดกล้วย เอามาไว้ทานหรือเอาไปขายก็ตั้งแต่ต้นจนจบเป็นวิธีง่ายๆสำหรับคนที่มือใหม่เหมือนผมแล้วก็ยังไม่เคยตัด กล้วยยังไม่เคย เอากล้วย ที่เป็นหวีออกจากเครือมาลองดูคลิปนี้นะครับขั้นตอนแรกไปดูเลยวิธีการเอาลง ผมจะใช้วิธี ใช้มีดสับ ครึ่งครึ่งหนึ่งของลำต้นเพื่อที่ตอนที่เราดึงลงเดี๋ยวจะดูไปเรื่อยๆตอนที่ผมดึงลง ผมจะไม่ตัดให้ขาดเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหักมา แบบแรง ผมก็จะค่อยดึงมาทีละนิดทีละนิดครับคือ คือท่านสังเกตดูตรงซ้ายมือ วันนี้ผมผมตัดไว้เยอะเกินไปมันก็เลยหักมาไวก็ทำให้น้ำหนักเทลงมา ผมก็ใช้วิธีปักช่วยประคองแล้วก็ดันให้หวีกล้วยให้เครือกล้วย ขึ้นไม่ให้มากระแทกกับพื้นอันนี้ก็คือท่านต้องไปตัดไอ้ตรงที่ด้านซ้ายมือของของจอ อย่าให้เยอะเกินไปแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาเอาเอาเอาเป็นใบกล้วยก็ได้ดึงมา ซึ่งวิธีนี้ทำให้ต้นกล้วยไม่ไม่หัก ไม่หักลงมาทันทีมันจะค่อยๆลงมาแล้วก็ค่อย คือมันจะไม่กระแทกพื้นทำให้กล้วยเราอยู่ในสภาพที่ดีนั้นก็ หลังจากลงมาพื้นแล้วเราก็ตัดปกติแบกลงออกมาเลยเหมือนผมแบกวันนี้ ก็ต้องใช้แรงหน่อยก็คือทำคนเดียวก็ได้ครับง่ายๆแต่ถ้าท่านเป็นผู้หญิงก็ จะลำบากหน่อยแต่ว่า ก็ทำได้อันนี้เป็นกล้วยที่เครือใหญ่มาก ก็ค่อนข้างจะใช้น้ำหนักนี่สำหรับต้นกล้วยที่ผมตัดไปแล้วผมก็จะทิ้งไอ้จะตัดไปทำ ปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง ผมจะ คือไปทำปุ๋ยไปสับเป็นชิ้นเล็กๆไปวางตามโคนต้นไม้ แล้วก็บางทีก็เอาไปโยนในบ่อปลาเพื่อให้ปลามันแทะกินไปเรื่อยๆเป็นเรียกว่าเป็นอาหาร สดอีกอย่างหนึ่งเมื่อผมได้กล้วยแล้วผมก็ เอาขึ้นรถบรรทุกพร้อมที่จะ ไปสาธิตวิธี แกะ หวีกล้วยออกจากเครือว่าผมทำยังไงผมก็ ไปอีก ในโซนหนึ่งของหน้าบ้านผม ก็แบกไป ก็คือ คือไม่มีอะไรผมก็จะถ่ายให้ดูคลิปรอบๆบ้านผมแค่นั้นเอง ก็ผมก็จะได้กล้วยมาแล้วก็ เดี๋ยวไปลองดูวิธี ตัดหวีกล้วยออกจากเครือแบบผมจะให้ดูสองวิธี แต่วันนี้ผมผมได้ปีกล้วยมาด้วยหลัง นอกจากกล้วยสุกแล้วก็ยังได้ปีกล้วยไปทำ กับข้าวด้วยวันนี้ ได้มาสามปลีเพราะว่าที่สวนผมก็จะเริ่มกล้วยก็จะเริ่มออกแล้ว เป็นรุ่นที่สองผมก็จะเริ่มทยอยตัดมาเรื่อยๆมันก็ทยอยสุกเรื่อยๆอันนี้วิธีแรกที่ผมตัดคือ เอ่อตรงตรง ตรงก้านตรงกลางเขาเรียกว่าเป็นก้านของเครือผมก็จะตัดทางก้านซึ่ง ถ้าใครมือที่ไม่ค่อยแข็งแรงหน่อย มันก็จะตัดยากนิดนึง แต่ผมก็จะ มาลองทำให้ดูว่ามันยาก มันยากยังไงก็คือต้องใช้ความระมัดระวังพิเศษสมมุติว่าถ้าเจอมีดที่มันคมๆเวลาเราตัดไป มันจะไปโดนลูกกล้วย ไอ้นี้สำหรับใครที่ทำกล้วยตัดกล้วยไว้ขายอ่ะก็จะมีผลนิดนึงเพราะว่า ผลกล้วยของท่านเนี่ยจะโดนรอยมีดเพราะว่าผมตัดมาหลายรอบแล้วผมก็เผลอไปไปโดน อันนี้อันนี้ผมจะลองตัดดูวิธีนี้ค่อนข้างจะยากนิดนึงแต่มีดต้องคม ถ้ามีดคมมากมันก็จะทำให้ เหมือนที่ผมตัดออกอ่ะมันก็จะไปโดน ผลของกล้วย มาดูวิธีที่สองที่ผมทำในวันนี้ ผมก็จะใช้ปลายของด้าม ของมีดอะที่เป็นในในส่วนที่เป็นแหลมๆจิ้มเข้าไปตรงตรงโคนตรงโคนหวีกล้วย ท่านจะจิ้มสักเป็นสัก สองรอบก็ได้เป็นข้างสองข้างแล้วก็มาเซาะตรงกลาง พอเซาะได้ได้ที่แล้วก็ดูว่ามันจะหลุดไหม วิธีที่ง่ายที่สุดเมื่อเมื่อเราเซาะไปแล้ว เราสามารถที่จะดึงขึ้นบนอ่ะคือคือให้ข้างล่างมันขาดดัง ขึ้นมาได้ทันทีเหมือนหวีนี้หวีนี้ผมเซาะแรงไปหน่อยมันก็เลยขาดแล้วมันก็เลยร่วงเหมือนในรูปอ่ะ ผมเนี่ยก็จะเซาะไปเรื่อยจะสาธิตให้ไปดูเรื่อยเพราะว่า ผมเชื่อว่าบางคนที่ไม่เคยมาทำไม่เคยมาเป็นเกษตรกรเหมือนผม ก็จะไม่รู้ว่าเขาตัดกล้วยยังไง อันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องตลกนะครับเป็นเรื่องจริงเพราะว่าผมก็ไม่เคยทำ ผมก็ได้มาเรียนรู้ด้วยตนเอง เครือแรกที่ผมตัดนะโอ้โห ไอ้ คมมีดอะไปโดน คือไปโดนลูกกล้วยบาดเต็มเลยก็ไอ้นี้ด้วยความ คือไม่ชำนาญอะไรของผมอะ ก็ ดูตามรูปไปด้วยผมอาจจะพูดไม่ ไม่ได้ตามรูปอะไรเพราะว่าผมคลิปนี้ผมมาอัดเสียงทีหลัง ปกติผมผมจะถ่ายเลยผมจะบันทึกเสียงไปด้วย แต่วันนี้เอ่อไม่ได้บันทึกเสียงเพราะว่าจริงๆคลิปนี้ผมจะทำเป็นในในคลิปช็อตแล้วก็ไปลงใน TikTok แต่พอดีน่าจะมีประโยชน์ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับท่านมือใหม่ที่ เป็นเกษตรกรและ ยังไม่เคยลอง เรียกอะไร ลองเอาหวีกล้วยออกจากเครือกล้วยดู เป็นคือมันเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับคนที่ชำนาญแล้วที่เขาเป็นเกษตรกรมานานแล้วแต่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับมือใหม่เหมือนผม แล้วก็หลายๆท่านที่กำลังมาทำ เพราะว่าตัดยังไงให้มันสวยแล้วก็ไม่ให้โดนไปบาด ผลกล้วย ของแต่ละหวีเพราะว่าถ้าเกิด แผลไอเกิดคมมีดไปโดนผลกล้วยเมื่อไหร่ก็การขายคนซื้อเขาจะต้องคิด คิดแล้วว่ากล้วยมันไม่สวยไม่คือ คือทำไม่สวยอะเพราะคนเขา จะเน้นความสวยงามอยู่แล้ว เครือนี้ก็ สุกเมื่อวานที่ผมไปลงคลิปมารอบหนึ่งก็เห็นสุกอยู่ลูกเดียวพอมาตัดวันนี้ โอ้โห คืนเดียวครับสุกกับสี่ที่เห็นนะสามสี่หวีละ ดีนะวันนี้ที่ผมรีบไปตัดเพราะว่าผมเห็นมันสุกเมื่อวานลูกหนึ่งรีบไปตัดไม่งั้นนก จะไม่ทันนกเพราะว่าขนาดไปวันนี้ ไอ้ผลสุกลูกลูกเดียวที่เมื่อวานยังโดนนก จิกเป็นรอยไปละหนึ่งลูกก็ผมก็เลยต้องรีบไปตัดวันนี้ ก็เนี่ยผมก็จะเซาะไปเรื่อยๆตามตามร่องโคนของหวีกล้วยอะ เซาะให้เดี๋ยวเดี๋ยวท่านเซาะไปท่านจะรู้เองว่าต้องเซาะยังไง ประมาณไหนแล้วก็ ที่เรียกอะไรนะ ก็คือจะเกิดความชำนาญขึ้นมาเองอ่ะ แต่เหมือนที่ผมเนี่ยผมก็จะผลักลงล่างแล้วก็ดึงขึ้นนิดนึงนั่นก็เรียบร้อยแล้วครับเป็นเป็นวิธีที่ คือ ผมเชื่อได้เลยว่าถ้าใครไม่เคยทำอะ ทำงานในออฟฟิศทำงานมาต่อมาจับงานเกษตรเหมือนผม บางทีก็อยากจะ หาคลิปที่ก็ ลองทำให้ดูผมก็เลยมาลองทำให้ดูเป็นคลิปง่ายไม่รู้จะได้รับความสนใจหรืออะไรหรือเปล่าแต่ผมก็จะทำไว้เป็นความรู้ เป็นสิ่งที่ผมทำสำหรับมือใหม่ก็แล้วกัน สำหรับใครที่เป็นมืออาชีพแล้วก็ไม่เป็นไรก็ เพราะถ้าเป็นมืออาชีพจริงเขาจะตัด ตรงไอ้ไอ้ตรงที่ผมกำลังจับนี่แหละเขาจะตัดเป็นแว่นแว่นแว่นไปเลยง่ายดีเขาจะมีเครื่องมือเขาจะทำเหมือนครีมตัดอะแต่ผมอาจจะไม่ได้ลงทุนถึงขนาดนั้นผมก็ เอา เอาอุปกรณ์ที่ผมมีก่อนตอนนี้คือมีดปลายแหลมผมก็จะเซาะแบบนี้ เซาะให้ขาดเลยผมก็ใช้วิธีดึงดึงขึ้นข้างบนนิดนึงมันก็จะขาดดังแกรกมาเรียบร้อยเนี่ยเหมือนแบบนี้ อ่าก็เรียบร้อยแล้วก็เหลือหวีสุดท้ายก็ไม่ได้ยากแล้ว ก็จะเซาะลงแรงไปได้เลยเพราะว่า มันไม่โดน หวีกล้วยด้านล่างแน่นอนก็ ก็คือวิธีเลาะ หวีกล้วยออกจากเครือก็ประมาณนี้ ท่านจะสังเกตดูเครือนี้ก็ค่อนข้างจะใหญ่ นับได้ประมาณสิบหวี เก้าหวีใหญ่กับ หนึ่งหวีเล็กก็ถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์ถ้าถ้าได้ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นกล้วยที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ ที่กล้วยที่สวนผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรก็ได้ประมาณนี้ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับช่องเล็กๆของผม ก็จะนำเรื่องราวดีๆประสบการณ์ที่ ประสบเจอในสวนมาเล่าสู่กันฟังขอบคุณมากครับ